ครับนี่จะไปนอนหลาดกันนะครับโอ้ย
ต้องความตัว
โอ้ย
พี่ไอ้ยิงได้กี่ตัวแล้ว
นี่เราจะไปนอนหลาดครับ นี่เซิร์ฟฟาร์มนะครับผม
20 กว่าตัวแล้วหนู
เรากำลังเข้าห้องครับ เฮ้ย มี snipe ป่ะครับ
24 ตัวแล้ว
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี snipe โอ้ย
เอาน้ำให้กูกินกันเลยตอนนี้ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เหี้ยมี SVD ป่ะครับ
ไม่มีครับไม่มีก็บอกไม่มีสไนครับ
AW Magnum ผมมีครับ
มึงอยู่นิ่งๆสิครับ
โอ้ยไอ้นี่ SF กันนะโหยอะ
ตักน้ำมาดิ
ไม่เดี๋ยวคนเล่น F
น้ำยังไม่มีครับ
สุดยอดอีเหี้ย
อยู่นิ่งๆสิครับ
อ่ะ
หกกองหกกอง
คุณจะขยับไปไหนขึ้นไปเออ
รักไป
จะถ่ายทำไม
อันนี้เราจะฟาร์มกันนะครับผม
คุณปัญญาอ่อนหรือเปล่าครับ
นี่คือการจะมาหา SVD นะครับ ตอนนี้
อุ้ย
ลวง
ตูด
โอ้ยนี่เกิดแล้วนะครับ
เอาใครชนะ
พี่บี้เกิดแล้ว
โอ้ยเจอพี่ๆเลยผมเนี่ย
ใช่อะ
ใช่
ถ้าไม่ใช่อะ
เอ้ยเอานี่เอา save เอา save save เอ้ย
พี่อูชนะ
ไปแล้วครับผม
เต้ว่าพี่อู๋จะนั่ง
ฮะ
พี่อู๋ยิงได้10ตัวได้เลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เชื่อพี่อูยิงได้แค่10 ตัว
เขาเคยบานมอง
พี่ๆเกิด
โดนยูซี่กันมา
มาแล้วเพราะนี่คือการยิงบอสครับโอ้โห
ไว้ไอ้
เอ้ยสัตว์ไม่วิ่ง
เฮ้ย
มาแล้วโอ้ยมาเล่นกูแล้ว
เล่นกูแล้ว
ยิงครับ
10 นาทีฮะ
เอ้ยยิงแล้วสุดยอด โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักแล้วโอ้ย
อีกามาทางไหนอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
สไนเออร์ตัวเนี้ย
200ไม่ตายอ่ะ
มันจบแล้วพี่เต้จบแล้วมันจบแล้ว
200 อะไรแล้ว
อีกา
เอาไปที่ใบสันครับใบสันครับ
ยังไม่ 200
ไหน
กามา
อู้เสียงดังมาก
วะเนี่ย
อุ้ยปืนซิก
แจ่มแม่งเนี่ยแจ่ม
แจ่มเลยซิก
ได้ซิกสุดยอด
เอ้ย
อันนี้คือการเก็บเซฟนะครับผมโอ้โห ซิกเต็มตาบ อันนี้นี่ไปล่าผีแล้วหากล่องครับ
อีกาไอ้
โอ้นี่ก็
มาเด้อ
อันนี้ก็ SF กันโอ้โหยศดอก อันนี้ก็
ไปแล้วครับไปหากล่อง
ไปแล้วเดินหากล่องครับ
เอาไป
จนมากที่นี่ อ้าวโหผีเป็นผี
กล่องไม่ drop
คือมันเป็นนู่นนี่ครับโหตั้งกระสอบทรายไหนชีที่ตั้งกระสอบทรายยิงกันนะโอ้ครับโหตั้งกระสอบทรายยิงกันสุดยอด
ปืนนี่มันเคยแรงนะไอ้เหี้ย
เอ้ย
มันเคยแรงนะ
แล้วหากล่องครับโอ้โหวิ่งมาแล้วสุดยอด
มันเคยแรงรู้
มีกล่องด้วยบังเกอร์ไม้ครับ
มีครับโอ้บังกล้องก็มีบังเกอร์ก็มีครับโอ้โหผีมาครับผีไม่มา สุดยอดครับได้ปืนอะไรครับ โอ้โห M16 สุดยอด
M16 แบนนิวบังเกอร์ไม้
โอ้โหปืนนี่ด้วย
กระโดดข้ามหัวเลย
ก็เลยครับไม่มี
อ้าวไปนะ
ไม่รู้อ่ะ
skill โดดนะครับ
บาเลต
นี่ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ในค่ายอ่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ ไอ้ตูนชื่อ
ชื่อพ่อไอทูครับ
ไหนวะบอกอะไรนะไม่ออกเสียงไงนะพี่
โอ้โห สุดยอด
อะไรเนี่ยยาสีฟัน
ชื่อปูครับตัวนี้ชื่อปูนะครับ
ผีนี้สุดยอดครับ
ตัวนี้ชื่อยายมันนะครับ
สงสัยมันรู้ว่าเราสงสัยมันรู้ว่าเราปากเหม็น
ตอนนี้โอ้ย โอ้ยโหนี่ตั้งกระสอบทรายครับโอ้โหสุดยอด
ระวังระวัง
สัตว์เอ้ยนำแล้ว
โอ้ย โอ้ยครับโอ้โหไม่รู้จะขึ้นยังไงครับเป๋าหนักมากสุดยอด ขึ้นไปแล้วโอ้โหติดโอ้ยเหี้ย
ใครว่าแม่งช่างจะวางเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยของ
ไม่ใช่กล่อง
เฮ้ยดูดิดูดิ
เอ้
อ๋อไอ้เหี้ยอะไรวะ
ยแรมแรม
โอ้ฟันสับสายทิ้งนะ
โอ้ยเฉียดหัว
อ๋อ อันนี้คืออะไรครับโอ้โหสุดยอดนี่ก็แรงครับผม
จิ้มไม่เลย
ไม่แรง
จิ้มกูได้อะโอ้ยเหี้ย
มีกล่องอีกแล้วครับ
เฮ้ยมีกล่องอีกแล้วไป
กระโดดไปเลยครับ
ผีล่อใช่ไหม
เฮ้ยผีดักหน้าเต็มเลย
ครับวิ่งวิ่งครับวิ่งครับเร็วๆเรียงไกลในป่าลึกครับ
โอ้โห ผมคือพานหม่องผู้ยิ่งใหญ่นะครับ หนึ่งครับหนึ่งทีหนึ่งที
มันเกิดไหนเนี่ย
เลือดตกครับผม
ถึงกับร้องครับถึงกับร้อง
ร้องโอ้ครับ
บัฟก่อนนะครับ
กูนี่กูปวดขาเลยเหี้ยแขน
ถึงวันดีเอ็กอะ
โอ้นี่ฟันปีก่อนนะครับที่ไปเอากล่องครับก็ว่าทำเป็น snipe ป่ะครับ ว่า snipe ครับ SVD ก็เอาแล้วครับผม
เท่าไหร่
VS ยิ่งดีนะครับ
ว่า AW โคตรดีไปใหญ่แล้วครับผม
เหลือสองเลยแก
ไปแล้ววิ่งไปเลยเหี้ยบอกกลางไปแล้วเอาเหี้ยยังห่วงเก็บเงินอีก
ผีผีผี
น้ำ
ต้องเข้าใจผมยากจน
เฮ้ย
ได้มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
หมาข้างหลัง
เนี่ย drop 200ไม่ drop เลย
ไหนล่ะ
drop มาไหมนะกล้องยังจังเลย
ในนี้อาจจะมีปืนก็ได้อาจจะมีกล่องก็ได้ครับโอ้โห
อย่าจิ้มกู
ไม่มีครับวันนี้ไม่ drop เลย
กล่องไม่ drop
ผมนี่วิ่งเลยครับอุ้ยหนึ่งทีอุ้ยไม่โดนนะครับ
ไม่โดน ไปขึ้นแล้วคือกล่องอันนี้ไทยเซิร์ฟไทยนะครับไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนนะเถื่อนมันกากครับ
หนึ่งกล่องครับ
เฮ้ยที่จับเบอร์จับ ทำไมครับ
เดี๋ยวเท่าไหร่
โอ้โห
โอ้
เหลือหนึ่งเหลือ
สั้นสุด
โคตรได้
หนึ่ง
ยอด
เลยสไนสั้น
พอยังพอยังพอยัง พอยัง
อย่างนี้สั้นผมยิงผียับเยินเลย
ยัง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 กล่องยังไม่หมดเมือง
อันนี้ว่ามีจะมาประมาณ20กล่องครับคาดว่างั้นนะ
โอ้โห ผมนี่เดินเก็บกล่องหน้าตาเฉยนะครับ
มันว่าลูกไม่ออก
เอาไปอีกกล่องนึงครับตู้คอนเทนเนอร์ครับอะไรเงี้ยโอ้โห
อู้ผีดักหน้าครับ3ตัวจะรอดไหม
ออกหนัง
รอดครับผมโอ้ย
รอดครับหนึ่งทีไหมไม่หนึ่งทีครับ
ครับวิ่งอย่างเดียวครับ
ผีมังนี่ดีนะครับไม่ติดเชื้อ
โอ้โหเหี้ยเกือบต่อหน้าต่อตาเลยสัตว์
อะไรน่ะ
กระเป๋าไอ้เหี้ย
กระเป๋าม่วงไม่เอาครับ
ครับเก็บยาก่อนนะครับแหลกที่ไหนครับสุดยอด
โอ้โหให้ผมทำไมครับ
โอ้ยมาแล้วสุดยอดแล้ว ขึ้นรถโอ้โหเก็บฉีดยา
เข็มฉีดยา ช่างดีช่างดีแบนเนต
อันนี้แหละเบนเนตครับโอ้โห ไม่เก็บไว้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ตั้งสติก่อน
ไอ้เหี้ย
มาไหว
ครับจบกันแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ